เพราะอะไรผมถึงเน้นสายพันธุ์กากีแคมเบลอย่างเดียวครับ เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยกำลังการผลิต มีเยอะมากนะครับ อยู่ดีๆท่านจะ ติดต่อมาแล้วก็บอกว่า เอา สามพัน ตัว วันนี้ก็มีให้เลยผมมีให้เลย สามพัน ตัว แต่ถ้าเป็น เป็ดบาบารี่เป็ดเทศ หรือว่าเป็ดปักกิ่ง คิดไม่ออกเลยว่าจะหามาจากไหนให้ท่านสักสองร้อยตัว คิดไม่ออกจริงๆอาจจะหาได้ โน่นนะอยู่กาญจนบุรี โน่นนะอยู่ร้อยเอ็ด อยู่อุบลราชธานีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ยากมากที่จะ ทำการเรียกว่าทำการค้านะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นพันธุ์กากีแคมเบลเนี่ย เท่าไหร่ก็มาเลยนะครับ เท่าไหร่ก็ พร้อมเลย แบบนี้เรียกว่า มีความสม่ำเสมอ